จับได้ว่าลักลอบส่งของ ขอทำการยึดทรัพย์สินและให้จับกุมซะดี
เฮ้ย นี่นะเฮ้ยปากดีนะ
ฮะ
หน่อย
อะไรอ่ะ
หืม อุบัติเหตุหรือเปล่านะ
ฉันไปดูแล้วกัน
เฮ้ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยหน่อย ปากดีนักนะ
ๆเฮ้ย
จัดการหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มาช่วยแล้ว
เอ้าฮะ
เฮ้
ชิ โธ่ตัวแค่นี้จะช่วย
เฮ้ย เรื่องนั้นไม่จำเป็นหรอก
เฮ้ยเฮ้ย เลยเฮ้ย
ความหวังดีของคนน่ะหัดยอมรับสักบ้างสิ
เฮ้ย ของแบบนั้นน่ะ มันเกะกะเปล่าๆนะ
ไม่น่ารักเลยนะ
ดูสิ
ไม่ได้อยากให้นายคิดว่าน่ารักหรอก
อะไรอะไรอะไรอีกอะไรอีกเฮ้ย เฮ้ย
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 ไม่ให้หนีหรอกเออฮะ
ถ้าใช้รถยนต์แล้วก็มีไม่กี่เส้นทาง เลาะตามซอยตามไปดีกว่า เออเออ อะไรอ่ะ
รีบไปเถอะ
หา รู้แล้วนะ
เกิดเหตุวุ่นวายที่ท่าเรือล่ะ
เหตุวุ่นวายเหรอ
ว้าว
ขอโทษที่รอครับ
ลาซานญ่า กำลังรออยู่เลยทานแล้วนะครับ
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรฮะ
เอ๊ะเอ๊ะ โอ้
คุณหนูครับ
คราวนี้แหละอีกล่ะ ลูก้า
เออเออ คืนนี้มีงานเลี้ยงพิเศษไม่ใช่เหรอครับรีบกลับไปที่คฤหาสน์เถอะครับ
เดินตรวจลาดตระเวนเสร็จยังไงก็มีเวลาเหลือเฟือน่ะ
แต่ว่า เผื่อเวลาเปลี่ยนชุดด้วยสิครับ
เฮ้ยหลบไปรถแรงเฮ้ย ซิ่งหลากเลยนะเนี่ย
โอ้เจอตัวแล้ว
ซิ่งซิ่ง เฮ้ยขับดีๆหน่อยสิโอ้ย
เจ้าบ้านั่นทำอะไรบ้าบินชะมัด
โนว่าเหรอ
ฮะ เทริจิต้าเหรอ
ลิเบเรต้าจะขยับนะ
เอ๊ะ เรมิโต้
เอา
ลงไปลิเบต้า เอาจริงเหรอ
โอ้ยเล่นอาวุธหนักเลยเนี่ย
มันอันตรายนะดันเต้
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
เออเออ เออ
เห็นมา
หาเช่
อ๋อ
ถอยไป
โอ้ย
เจ๋ย
จะเกยอ๋อเอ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 าไงดี
ไม่เอา
คือเงย
ไม่ดีสักอย่าง
ว้า ย เออเออ ยอมแพ้แล้วจ้า
ได้แล้วนะผู้คนชื่นชอบกันใหญ่
ดันเต้ รถยนต์คันเมื่อกี้นี้
งามแต่
จะเอายังไงเหรอ
โอ้ย เก่งมาก
เกือบตายแล้วนะเนี่ย
ขอเบอร์หน่อย
ทำอะไรสะดุดตาชะมัดเลยอ่ะ
นั่นก็เป็นเพราะว่าหัวล้านไงเหรอ ว่าไปนั่นน่ะ
งั้นไปกันเถอะ
อืม
คนพวกนั้นเป็นใครอ่ะ
สุดๆไปเลยนะ
พวกเธอนะเพิ่งเคยมาที่นี่สินะ
เอ๋
มาที่เกาะการค้าเลยกันโลดแล้วไม่มีใครบอกเลยเหรอฮะ
เอออ๋อ
ถ้างั้นจะบอกให้ก็ได้นะ แค่หูตั้งใจฟังกันให้ดีๆล่ะ คนพวกนั้นเป็นกลุ่มปราบปรามคอยปกป้องเกาะเลกาโลแห่งนี้ อาคานาฟามิเรียไงล่ะ
ตอนคืนสุขสันต์วันเกิด
คุณหนูคะ เมื่อกี้นี้ เออไม่ทราบว่าว่ายังไงนะคะ
เรื่องแบบนั้นไม่ได้นะคะ
วันนี้น่ะไม่ใช่งานเลี้ยงธรรมดานะคะ
คุณหนูครับ ทุกคนกำลังรอคุณหนูอยู่นะครับ คะ ก็คุณหนู
มีอะไรเหรอลูก้า
จะบอกนะจะไปงานด้วยชุดนั้นนะครับ เย้ แบบนั้นนะไม่ได้นะครับวันนี้นะ
วันเกิดของป้าป๋าใช่ไหมล่ะ ไปกันเถอะฟุคุโรตะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ เมื่อก่อนยังว่านอนสอนง่ายแท้
ๆปัญหาเกิดจากการเลี้ยงดูของนายไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ
นั่นสิรับใช้คุณหนูตั้งแต่ยังเด็กเลยนี่นะ
เอ๊ะ
เป็นความผิดลูก้านั่นแหละเรื่องนั้นน่ะ
เอ๊ะ
ลูก้าจะสายแล้วนะ
อ๋อคุณหนูครับจะไปเดี๋ยวนี้ละครับ
โอ้โหงานเลี้ยงนี่มันหรูหรา
นั่นสิเนาะหรูหรา
โอ้โห
อลังการฮารุฮาระ
ฮะ
อ๋อมีอะไรเหรอ
ชุดนั่นมันอะไรกันน่ะบาบิน่า
พวกเราอุตส่าห์รอดูคุณหนูใส่ชุดงานเลี้ยงอยู่นั้นเนี่ยนะ
ใส่ชุดนี้ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ลูก้าเป็นงานของคนรับใช้ไม่ใช่เหรอ
นั่นสิพวกผู้ชายทั้งหลายเสียใจแล้วนะ
ผมเองผมเองก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับเนี่ย
แต่ว่า
เออ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ แต่งชุดนี้ก็เคลื่อนไหวสะดวกกว่าชุดงานเลี้ยงอะนะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้าเป็นชุดนี่ก็ได้เห็นเรียวขาอันสวยงามของบาบิน่าใช้ได้เลยนี่นะ หนูเปียกน่ะเป็นพวกชอบมองขาอ่อนเหรอฮะ
อืม
เรื่องนั้นก็เห็นด้วยนะ
ไร้สาระ
เอ๊ะ
อ้าวคุณหนู ทำไมไม่ใส่ชุดงานเลี้ยงเหรอ เป็นอะไรเหรอ คุณหนู หน้าแดงแล้วนะ เออ เอ้ยอ๋อโอ้โหอะไรเนี่ย
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นๆใครทำเสียงดัง
เจ็บโอ้ยจู่ นี่ทำอะไรกันล่ะเนี่ยฮะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปทำอะไรให้เนี่ยคุณหนู
ที่ทำเสียงดัง
ฮะ
ฮะโจลี่
เพราะคิดเรื่องไม่ดีอยู่ยังไงล่ะ
เฮ้ย อะไรกันเล่าเรื่องไม่ดีที่ว่านั่นน่ะ
จะต้องให้บอกสักกี่ครั้งล่ะ พวกเราทั้งหลายน่ะได้ทำพันธสัญญากับทารโคแล้วได้รับพลังอาคาน่ามา ตัวอย่างเช่นลิเบรต้า นายน่ะ เป็นไพ่ลำดับแรกอิลูแมตคนโง่เขลาไง
เออเออ
โนวา ส่วนนายก็ ไพ่ลำดับที่สิบสามลาโมเต้ ยมทูต คงรู้สินะ
ป่านนี้แล้วไม่ต้องมาบอกหรอก
ส่วนพันธสัญญาที่คุณหนูได้ก็คือ ไพ่ลำดับที่หก ลีอามานเต้ เหล่าคนรัก ด้วยพลังนั้น หรือก็คือพลังอาคาน่าของคุณหนูคือ พลังในการอ่านจิตใจยังไงล่ะ
เออถ้าอย่างนั้นเออ เออ เอ้ย
แต่ว่านานๆทีถึงจะเห็นนะ
ใช่ พลังของอาคาน่าขึ้นอยู่กับพลังจิตใจของผู้ใช้ การที่คุณหนูยังใช้พลังได้ไม่อิสระนั้นก็เพราะ ยังเป็นเด็กอยู่ยังไงล่ะ
กรุณาอย่าแตะต้องตัวคุณหนูนะครับ
อืม
ฮะ อ่านใจลิเบรต้างั้นเหรอ นี่นายหรือว่าคิดอยากทำเรื่องอย่างว่ากับคุณหนูงั้นเหรอ
เฮ้ย เรื่องอย่างว่าที่ว่ามันอะไรกันนะ
นะ นั่นก็คือ เยอะ ขอโทษนะครับคุณหนู
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ
เอาเอา ดันเต้จะเริ่มกล่าวต้อนรับแล้วนะ
ทุกท่าน ขอขอบคุณที่สละเวลามาร่วมงานเลี้ยงของมอนโด ผู้ซึ่งเป็นป้าป๋าผู้นำฟามิเรีย มาเริ่มฟังเรื่องที่ป้าป๋าจะบอกกันเลย
ว้าว
ป๋ามาแล้ว
ผู้นำของฟามิเรีย
เกียรติศักดิ์ของอาคาน่า
ทุกท่าน ขอบคุณที่มาร่วมงานนี้ วันนี้ฉันมีอายุห้าสิบเก้าปี
ยังหนุ่มอยู่ยังหนุ่มอยู่
ที่อยู่มาได้ถึงวันนี้ได้นั้นก็เพราะทุกท่านนั่นแหละ
แล้วก็มีส่วน
ที่เกาะเลกาโลแห่งนี้มีอุปสรรคเกิดขึ้นอย่างมากมาย พวกลักลอบรุกราน ชาวต่างชาติเข้ายึด ขาดแคลนสินค้าผู้ปกครองกดขี่โรคระบาด ถ้ากล่าววันนี้มันคงไม่หมด แต่ว่าสายสัมพันธ์ฟามิเลียของเรา และก็พลังของอาคาน่าทำให้เอาชนะอุปสรรคนั่นทั้งหมด แต่ว่าฉันก็แก่เต็มทีแล้ว ใกล้ถึงเวลาต้องวางมือแล้ว
เออเออ
ฮะ
จะเอามือไปวางไว้ไหนอะ
ป้าป๋า
ตรงนั้นแหละ ที่ได้คิดเลือกคนที่จะมาทำหน้าที่แทนฉัน
อ้าวเหรอ
หลังจากนี้สองเดือนจะจัดอาคาน่าดูเอโล
อาคาน่าดูเอโล
คือการประลองของผู้ที่มีพลังอาคาน่าทั้งหมด แล้วหาคนที่มีพลังอาคาน่าที่แข็งแกร่งที่สุดนะ การ์ดลำดับที่ยี่สิบเอ็ด อิลูมอนโด ในนามของโลก ขอสาบานนะที่นี้ จะแต่งตั้งให้ผู้ชนะเป็นป้าป๋า และฉันจะให้ในสิ่งที่ต้องการ
โอ้โห
และอีกอย่างหนึ่ง จะได้แต่งงานกับเฟริจิต้าลูกสาวของฉัน
ฮะ
เออฮะ
โอ้แต่งงานเหรอ ฮะ โอ้กับคุณหนูเนี่ยนะ
แต่งงานกับคุณหนูเหรอ
ป้าป๋าตั้งใจจะทำอะไรนะ อะไรกันนั่นน่ะหมายความว่ายังไงกัน
ฟังดูน่าสนใจดีนะ
เออ
อะไรเหรอเฟริจิต้า มีอะไรข้องใจอย่างนั้นเหรอ
หนูเนี่ย จะไม่ยอมแต่งงานเด็ดขาด
เธอเลือกเข้าอาคาน่าฟามิเลียด้วยความสมัครใจเองนี่เป็นกฎของ family หรือก็คือต้องทำตามคำสั่งของฉัน ไม่ใช่เหรอ เธอน่ะ ต้องเป็นมาม่าคนใหม่คอยค้ำจุน family
ป้าป๋า แล้วเหตุผลล่ะ
เหตุผลน่ะมี แต่ว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายในสิ่งที่ฉันตัดสินใจไปแล้ว โอ้ ถ้าไม่อยากทำตามขนาดนั้นล่ะก็ลองเอาชนะฉันที่นี่ตอนนี้ให้ดูหน่อย
ป้าป๋า
ไม่มีทางหรอก
หุบปากไปก่อนนะ น่าสนุกดีไม่ใช่เหรอ
ลูกเตะที่ถนัดนะได้แค่นี้เองเหรอ
คุณหนู
เส้นทางของหนู หนูจะเป็นคนเลือกเอง
สิทธิการเลือกเส้นทางของเธอนะ เธอในตอนนี้ไม่มี
คุณหนู
คุณหนูครับ
ถ้าทำได้แค่จ้องอยู่เฉยๆแล้วก็ เป็นเด็กก็ทำได้ ทำไมไม่ลองบีบน้ำตามาสักหยดสองหยดหน่อยล่ะ อาจทำให้ผู้ผู้ชายที่เข้าร่วมอาคาน่าดูเอลโลเกิดเห็นใจบ้างก็ได้
แย่งชิงอิสรภาพของคุณหนูตามใจชอบ
อืม
นี่คุณยังเป็นพ่อคนอยู่หรือเปล่า
ลิเบต้า นายจะทำอะไรน่ะ
สมแล้วที่เป็นลิเบเรต้าคนโง่เขลาพูดออกมาโดยไม่คิดหน้าคิดหลังเลยนะ
เดบิโตเลิกทำเป็นเล่นสักทีเถอะครับ ลิเบเรต้า นายเองก็ไม่เห็นด้วยอย่างนั้นเหรอ
อ่ะ
งั้นลองเอาชนะฉันให้ดูหน่อยว่ายังไง เป็นอะไรไป กลัวว่าจะขายขี้หน้าเหมือนเฟริจิตาอย่างนั้นเหรอ
ยี่ จะขายขี้หน้าหรือเปล่านั่น เฮ้ย เฮ้ยเรื่องนั้นมันไม่แน่หรอกนะ
ลิเบเรต้า
โนวา
ป้าป๋า เปรียบเสมือนพ่อในครอบครัวฉัน คนที่ทำตัวเป็นภัยกับพ่อ ฉันไม่ยอมหรอกนะ
ชิถอยไป
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เออเออเออ เออฮะ เดบิโต้เหรอ
ฉลาดดีนี่ ที่ฉันทำพันธสัญญาคือไพ่ลำดับที่เก้าเลลูมิต้าลือสี
ด้วยพลังนั่น ทำให้ตัวเองล่องหนได้สินะ
ปล่อยแล้วไฟ บอกให้ปล่อยไงนี่นี่ปล่อยสิไอ้บ้าพลังนี่
ก็เข้าใจความรู้สึกอยู่นะ แต่ถ้าไม่เชื่อฟังป้าป๋าจะแย่นะ
ปล่อยนะ
ส่วนพาเช่ ไพ่ลำดับที่สิบเอ็ด ลาฟอซ่า มีพันธสัญญาแห่งพลัง และด้วยพลังที่เหนือกว่าอีกฝ่ายไม่ว่าใครก็ไม่สามารถขัดขืนได้
ปล่อยนะ
เออฮะ
ปล่อยนะ
โอ้โอ้อะไรกันนะ
เอ้ย
ฮะ
เอ้ย เออ เออ
ดูไม่ได้เลยนะ
นี่
ถ้าอยากให้อิสรภาพลูกสาวฉันละก็เอาชนะอาคาน่าดูเอโลให้ได้สิ บอกแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
ว่าฉันจะให้ในสิ่งที่ต้องการ
นี่เชอะ
เฟริจิต้า
มาม่า
เธอก็สามารถลงแข่งได้ด้วยนะ
ฮะ
เส้นทางของเธอน่ะ เธอเป็นคนเลือกเองใช่ไหมล่ะ
วงล้อแห่งโชคชะตา เริ่มหมุนแล้วล่ะ จงต้านการชี้นำของทารโคซะ
แต่งงานอะไรนั่นน่ะช่างมันเถอะน่า แต่ถ้าหากว่าได้แต่งกับบามิน่ามันก็ไม่เลวนะ
เดบิโตนี่คุณ
อื
เออ
ม ถ้าได้คุณหนูมาเป็นภรรยาฉันแล้วก็ ทุกวันคงมีแต่เรื่องสนุกแย่เลย
ผาเช่คุณก็ด้วยเหรอ
อ๋อเอองั้นลูก้าจังจะเอายังไงล่ะอาคาน่าดูเอลโลล่ะ
ผมน่ะจะคอยเชียร์คุณหนูครับ
แต่ว่าป้าป๋าบอกไปแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
คนที่มีพลังอาคาน่าต้องลงแข่งทุกคนน่ะ บามิน่าเป็นสาวร้ายชะมัด แต่ว่า เพราะว่าร้ายถึงมีเสน่ห์แล้วนะ
เจ้ามอนโดเองก็มักจะทำอะไรไม่คิดอยู่เสมอเลยนะ แค่คิดว่าคุณหนูจะมาเป็นเจ้าสาวของฉัน ก็ขนลุกจะแย่อยู่แล้ว นี่โจลี่ นี่นาย อะไร อยากจะให้ฉันยอมแพ้งั้นเหรอ เสียใจด้วย เรื่องนั้นฉันคงยอมไม่ได้หรอก ถ้าฉันเอาจริงแล้วก็คงจะยากอะนะ อืมอืม
ลิเบรต้า
เฮ้ คุณหนู วางใจเถอะนะ
เอ๊ะ
ฉันจะเอาชนะ แล้วก็คว้ายศป้าป๋ามาซะ แบบนั้นก็จะ
จะให้ฉันเป็นเจ้าสาวของลิเบรต้าเหรอ
เอ๊ะ เออเออไม่ใช่นะมันมันมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะเออคือเออ ยังไงก็เถอะ จะให้คุณหนูเป็นอิสระให้ได้เลยอะนะ
อ๋อ อืม
อ๋อจริงสิ
เอ๊ะ
ถ้าเกิดคุณหนูมาเป็นภรรยาของฉันแล้วก็ หืม แค่ ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อเหมือนกันแฮะ
เจ้าคนงี่เง่าเอ้ย
<laughs> อะ ที่ว่างี่เง่าน่ะหมายความว่าไงกันนะฮะถั่วเขียว
เฮ้ยอย่ามาเรียกฉันว่าถั่วเขียวนะ
ยี่
ถ้าที่โดนล็อกใช้พลังอาคาน่าไม่ได้แท้ๆยังคิดจะเอาชนะอาคาน่าดูเอลโลโง่ชะมัดไม่ให้เรียกว่างี่เง่าจะเรียกว่าอะไรล่ะ
เฮ้ย ฉันน่ะ ตัดสินใจแล้วว่าจะสู้ด้วยดาบนี่ เพราะงั้น ไม่จำเป็นต้องใช้พลังอาคาน่า
เฮ้ย งี่เง่าเกินบรรยายแฮะ
แต่ว่าที่ใช้พลังอาคาน่าไม่ได้นะนายเองก็เหมือนกันนี่ ฉันน่ะ ก็ไม่เคยเห็นนายได้ใช้พลังอาคาน่าเลยนี่นะ
ฉันไม่เหมือนนายหรอกนะ
เออเอ้ย
เอา วางใจเถอะนะเฟลิซิต้า
เอ๊ะ
ถ้าเกิดฉันเอาชนะได้แล้วก็ ฉันจะขอ ไม่ให้แต่งงานกับเธอเองก็แล้วกัน
ถ้างั้นไม่ว่าฉันหรือนายคนใดคนหนึ่งชนะแล้วก็คุณหนูก็เป็นอิสระแล้วล่ะ
ถึงโอกาสชนะของนายนั้นแทบจะไม่มีก็เถิดนะ
เอ่อเอ่อ ว่ายังไงนะถั่วเขียว
มันเรื่องจริงนี่
เอ่อนี่
อย่ามาเรียกฉันว่าถั่วเขียวนะ
ฮึ
さまよう影と石畳、風が剥がすように吹いた。透明な囲いの中で果てない空ばかり見上げてた。遠くへ行こうと決めた。脱げない心に入ったまま Fly 擦り切れた夢を抱え駆け出す僕らはもう迷いはしない。夢中で転がり磨かれ輝くなら粉々になったひとかけらだって Treasure。
ตอนต่อไปเป็นเรื่องของฉันกับคุณหนูที่ตามหาเจ้าแมวปริศนาสินะ ได้อยู่กันสองต่อสองกับคุณหนูต้องสนุกแน่เลยอ่ะ เฮ้ยถั่วเขียวก็มาด้วยเหรอเนี่ย